เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลงาน วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ดิฉัน นางพลินี ปันอ้าย รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองแพร่ ขอนำเสนอผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้นโยบายและจุดเน้นทางการศึกษาเป็นฐาน ด้านภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ชื่อผลงาน การบริหารจัดการกระบวนการเรียนการสอนแบบบูรณาการแหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่น ด้วย IM PHRAE+ Model สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่มาและความสำคัญของปัญหา จากในสภาวะการณ์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การศึกษามีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไป ทำให้การเรียนรู้ของนักเรียนมีข้อจำกัดแต่เพียงในห้องเรียน และใช้การเรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์เป็นส่วนมาก ทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียน โดยอ้างอิงจากสถิติผลการทดสอบโอเน็ตในปีการศึกษาที่ผ่านมา ในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ทำให้ชุมชนและสังคมได้มีการปรับตัวใหม่อีกครั้ง รวมทั้งการเรียนรู้ของนักเรียนต้องปรับเปลี่ยนให้มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน และเน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมกับทุกๆฝ่ายมากขึ้น โดยได้อาศัยแนวคิดและหลักการของดร.สันสิริ โคสินเดชา อาจารย์ประจำคณะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวว่าการปิดโรงเรียนเพิ่มขึ้น 1 วันทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และจากงานวิจัยของดร.วรนาถ รักสกุลไทย แนวทางหลักการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียนได้กล่าวถึง ควรส่งเสริมให้มีการเรียนรู้แบบบูรณาการและเชื่อมโยงประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานนะคะ ข้อ 1 เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ IM PHRAE+ Model 2 เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ 3 เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของหลักสูตร มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่วนเป้าหมายเชิงปริมาณ ครูผู้สอนร้อยละ 100ได้รับการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นักเรียนร้อยละ 100นะคะ ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพและมีคุณลักษณะตามเป้าหมายของหลักสูตรค่ะ สำหรับกระบวนการในการออกแบบนะคะ หรือวิธีการขั้นตอนเราจะใช้กระบวนการ PDCA โดยดำเนินการดังนี้ค่ะ วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของแหล่งเรียนรู้ การวางแผนการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ จากนั้นเราก็ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้นำไปสู่การปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลรายงานผลการจัดการเรียนรู้ ถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเราก็จะมีการออกแบบใหม่ค่ะ จนสุดท้ายเราจะได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ขึ้นมาค่ะ นวัตกรรมการบริหารจัดการกระบวนการเรียนการสอนแบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้ด้วย IM PHRAE+ Model นะคะ สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เราจะใช้โมเดล IM PHRAE+ Model ค่ะ ตัว I หมายถึง Innovation หรือนวัตกรรม ตัว M หมายถึงการบริหารจัดการโดยการเสริมสร้างคุณธรรมนำความรู้ด้วยหลักไตรสิกขาได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ตัว P หมายถึง Policy นะคะ การจัดกระบวนการทำงานที่สอดคล้องกับนโยบายภารกิจของโรงเรียน H หมายถึง Happy มีความสุขในการเรียนและการทำงาน R หมายถึง Responsibility รับผิดชอบต่อตนเอง องค์กรและชุมชนค่ะ A หมายถึง Associate มีภาคีเครือข่ายเข้มแข็งนะคะ E หมายถึง Environment การจัดบรรยากาศการเรียนรู้นะคะ สุดท้าย plus หมายถึง Teamwork ที่ดีค่ะ กระบวนการตรวจสอบคุณภาพเราจะใช้ PDCA ค่ะ การประชุมวางแผนการดำเนินงานเริ่มจากทีมบริหารนะคะนำสู่การประชุมครู ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็ประชุมผู้ปกครองค่ะดำเนินการในการสำรวจแหล่งเรียนรู้และวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ มีการบรรยายพิเศษเรื่องตำนานพระธาตุช่อแฮ โดยพระโกสัยเจติยารักษ์ค่ะสำหรับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในแหล่งการเรียนรู้นะคะ ระดับชั้นตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 นะคะ ระดับชั้นม.1/1 วิชาภาษาไทยม.1/2 จะเรียนในเรื่องของวิชาภาษาจีน ระดับชั้นม.2/1 และม.2/2 เราจะเรียนรู้ในวิชาศิลปะ ระดับชั้นม.3/1 เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับต้นไม้ในพุทธประวัติ ระดับชั้นม.3/2 จะเรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาสุขศึกษาพละศึกษาการฝึกสมาธิเสริมสร้างสุขภาพกายสุขภาพจิต ระดับชั้นม.4/1 เรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.4/2 จะเรียนในวิชาสังคมศึกษาเกี่ยวกับศาสนพิธีการสวดนมัสการหลวงพ่อช่อแฮ ระดับชั้นม.5/1 วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นม.5/2 วิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นม.6/1 วิชาวิทยาศาสตร์ และระดับชั้นม.6/2 เรียนวิชาภาษาไทย ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ โรงเรียนเมืองแพร่ก็จะมีนวัตกรรม IM PHRAE+ Model ในการบริหารจัดการนะคะ ครูมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ตัวนักเรียนเองได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมายของหลักสูตร ผลที่เกิดขึ้นตามเป้าหมายนะคะ ครูผู้สอนร้อยละ 100 ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ นักเรียนร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ และมีคุณลักษณะตามเป้าหมายของหลักสูตรนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับทางโรงเรียนก็จะมีนวัตกรรมนะคะ ในการบริหารจัดการครูออกแบบการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพนะคะ ส่งผลให้ผลการทดสอบ O-NET ในปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนมีค่าเฉลี่ยที่สูงขึ้นมากกว่าในปีการศึกษา 2564 ในส่วนของการเผยแพร่เราได้นำเสนอในงานเปิดบ้านวิชาการ รวมถึงยังมีการเผยแพร่เว็บไซต์ครูบ้านนอก .com หรือแพร่ไปยังโรงเรียนต่างๆด้วยค่ะ